สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ 5 กรกฎาคม 2565 ครับ ทุกท่านครับ วันนี้มีการประชุมครม.นะครับ และในที่สุดนะครับครม.ก็ได้มีการอนุมัติวันจ่ายนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจ่ายเงินเพิ่มพิเศษนะครับเข้าไปในเบี้ยผู้สูงอายุนะครับที่จะมีการบวกเพิ่มนะครับชั่วคราว 6 เดือนนะครับตั้งแต่เมษายน 65 จนถึงเดือนกันยายน 65 นะครับจำนวน 6 เดือนด้วยกันก่อนหน้านี้เราได้รับทราบข่าวมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษาแล้วนะครับว่ารัฐบาลจะมีการ บวกเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเข้าไปนะครับเป็นขั้นบันไดนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครได้600 บาทนะครับก็จะบวก100เป็น700ใครที่ได้700บวก150เป็น850ใครที่ได้800บวก200เป็น 1,000 ใครที่ได้ 1,000 นะครับบวก250เป็น 1,250 นะครับข่าวนี้ได้ยินมาตั้งแต่ปลายเดือนเมษานะครับแต่ในเดือนเมษานั้นจ่ายไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่าโดยปกติแล้วเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นเข้าทุกวันที่10ของทุกเดือนนะครับซึ่งก็จะพร้อมกันกับเบี้ยความพิการแล้วก็เงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับก็จะเข้าทุกวันที่10ของทุกเดือนถ้าหากว่าเดือนไหนนะครับ วันที่10ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับก็จะเลื่อนเป็นวันทำการที่เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งในเดือนเมษาก็ยังจ่ายไม่ทันอยู่แล้วเพราะว่ามันเลยวันที่ของการจ่ายเงินไปนะครับปรากฏว่าพฤษภานะครับก็ยังไม่จ่ายนะครับในส่วนที่จะบวกเพิ่มนะครับมิถุนาก็ไม่ได้จ่ายครับและท้ายที่สุดนะครับเมื่อช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็มีการ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเงินส่วนเพิ่มนี้จะเป็นการจ่ายตกเบิกย้อนหลังนะครับคือติดเงินผู้สูงอายุไว้แล้วจะมารวบจ่ายทีเดียวในเดือนกรกฎาคมก็คือกรกฎาคมเนี่ย เราจะได้รับ ในอัตราที่เป็นอัตราใหม่แล้วก็มีตกเบิกย้อนหลังนะครับตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนาด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยได้แจ้งไว้แล้วว่ามีความเป็นไปได้2อย่างก็คือ ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเข้านะครับพร้อมเบี้ยยังชีพไปเลยไหมที่เป็นอัตราใหม่นะครับแล้วก็ตกเบิกหรือจะแยกวันในการจ่ายก็คือ วันที่เงินจะเข้านะครับตามปกติก็เข้าในอัตราเดิมแล้วก็จะมีการตกเบิกย้อนหลังในอีกวันที่หนึ่งและวันนี้ครม.ก็ได้มีการอนุมัติงบประมาณเรียบร้อยแล้วนะครับว่า จะมีการจ่ายนะครับคนละวันกันนะครับสรุปอย่างนี้ก่อนนะครับเดือนกรกฎาคมนะครับสำหรับผู้สูงอายุทุกคนที่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไม่จำกัดว่าจะเป็นผู้มีบัตรหรือไม่มีนะครับอันนี้คือได้ทุกคนใครได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนนั้นก็ได้เงินส่วนเพิ่มเข้าไปเลยนะครับทุกคนนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้เบี้ยยังชีพจะเข้าก็คือวันที่8กรกฎาคมเนื่องจากว่า10กรกฎาคมนั้นเป็นวันอาทิตย์ก็เลื่อนมาเป็นวันทำการที่เร็วขึ้นฉะนั้น8กรกฎาคมนี้เบี้ยยังชีพเข้าแต่เป็นเข้าในอัตราปกตินะครับเพียวๆก่อนก็คือใครที่ได้600ก็ยัง600เหมือนเดิม700 800นะครับแล้วก็ 1,000 เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าก้อนตกเบิกนั้นจะเข้าอีกวันที่หนึ่งนะครับวันนี้มีการอนุมัติเรียบร้อยครับว่าก้อนตกเบิกนั้นนะครับเงินมาแล้วแล้วก็กำหนดวันจ่ายแล้วนะครับว่า วันที่ที่เงินจะเข้าในเดือนกรกฎาคมที่เป็นเงินตกเบิกนั้นนะครับก็คือวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ ฉะนั้นแล้ว วันที่ 19 กรกฎาคมก็หมายความว่าเงินส่วนต่างที่รัฐบาลติดผู้สูงอายุไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่เมษานะครับพฤษภามิถุนาแล้วก็ของเดือนกรกฎาด้วยนะครับเพราะว่ากรกฎาเนี่ย8 กรกฎาเงินยังเป็นเบี้ยยังชีพอย่างเดียวที่ยังไม่ใช่ส่วนเพิ่มฉะนั้นกรกฎาคมก็มีส่วนต่างด้วย ฉะนั้นแล้ววันที่ 19 กรกฎาคมครับก็จะรวบเป็นเงินก้อนนะครับเป็นเงินตกเบิกย้อนหลังนะครับก็คือเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา4 เดือนเข้าในวันที่ 19 ทีเดียวเลยฉะนั้น ต้องไล่อย่างนี้ก่อนนะครับว่าวันที่ 8 เบี้ยยังชีพเข้าตามปกติในอัตราเดิมนะครับแต่เงินส่วนเพิ่มจะไปเข้าวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ครับ ซึ่ง จะเข้าเท่าไหร่ก็คือเข้าส่วนต่างย้อนหลังนะครับไปตั้งแต่เมษานะครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาก็ 4 เดือน ฉะนั้นใครที่เดิมได้600 บาทนะครับจริงๆรัฐบาลต้องเพิ่มอีก100เป็น700ใช่ไหมครับฉะนั้นใครที่ได้เรท600แสดงว่าจะได้เพิ่มเดือนละ100นะครับ4 เดือนก็ต้องเป็น400นะครับใครที่ได้700รัฐบาลต้องบวก150เป็น850ใช่ไหมครับแต่ส่วนต่าง150ที่จะเพิ่มนี้มันตกเบิกย้อนหลังด้วย4 เดือน ก็เอา150ไปคูณ4นะครับก็คือ600 บาทนะครับแต่ถ้าว่าใครนะครับได้800ต้องบวก200เป็น 1,000 ใช่ไหมครับไอ้ส่วนต่าง200ที่จะเพิ่มนี้มันตกเบิกย้อนหลัง4 เดือนนะครับฉะนั้นก็จะได้เป็น200คูณ4ก็คือ800 บาทนะครับแต่ถ้าหากว่าใครนะครับ ได้เรทเดิมนะครับก็คือ800ต้องขออภัยครับใครที่เรทเดิมเป็น 1,000 นะครับก็ต้องบวก250นะครับเป็น 1,250 ส่วนต่าง250ต่อเดือนนั้น4 เดือนก็ 1,000 บาทนะครับนี่คือเงินที่จะได้ในวันที่ 19 กรกฎาคมคือส่วนต่างที่ควรจะได้ตั้งแต่แรกแต่ไม่ได้นะครับจำนวน 4 เดือนย้อนไปถึงเมษาจะเข้าในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับฉะนั้นเน้นย้ำนะครับ นี่คือสำหรับผู้สูงอายุทุกคนนะครับ ไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้มีบัตรสวัสดิการ สื่อไปลงข่าวผิดเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่ยอมแก้ข่าวสักทีฉะนั้นแล้วก็เป็นความน่าเชื่อถือของสื่อนั้นนะครับก็ลองพิจารณาดูว่าสื่อมีความละเอียดมากน้อยแค่ไหนนะครับที่จะรับผิดชอบต่อความถูกต้องของข้อมูลนะครับ ฉะนั้นก็ขอเน้นย้ำนะครับสรุปอีกทีหนึ่งก็คือ8 กรกฎาคม 65 นี้นะครับเบี้ยยังชีพเข้าอัตราเดิมไปก่อนนะครับส่วนวันที่ 19 กรกฎาคมก็ตกเบิกย้อนหลังนะครับ4 เดือนที่เป็นส่วนต่างที่ควรจะได้นะครับนี่คือสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุวันนี้มีความชัดเจนแล้วจากมติครม.คืออนุมัติงบประมาณมาแล้วแล้วก็กำหนดวันที่ด้วยทีนี้ วันที่นะครับเงินที่จะเข้าในเดือนต่อไปก็คือเดือนสิงหาคมก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันเลยครับ ก็คือจะเข้าทุกวันที่ 19 ของทุกเดือนนะครับไปจนถึงเดือนกันยาก็คือของสิงหาก็เข้าวันที่ 19 สิงหาที่เป็นเงิน ส่วนเพิ่ม กันยาก็เข้า 19 กันยาก็หมายความว่าในเดือนสิงหาคมต้นเดือนนะครับโดยหลักก็คือภายในวันที่ 10 ในวันที่ 10นะครับของทุกเดือนเบี้ยเข้าตามปกติไม่เอามาปนกันแล้ว 19 สิงหานะครับก็เข้าที่เป็นส่วนต่างที่จะเพิ่มซึ่งตอนนี้ก็จะไม่มีตกเบิกย้อนหลังแล้วก็เป็นประจำเดือนสิงหาเลยฉะนั้นก็จะมีตั้งแต่ 100 ไปจนถึง 250 นะครับที่จะเข้าเดือนสิงหากันยาก็เช่นเดียวกันต้นเดือนนะครับวันที่ 10 นะครับ โดยหลักคือวันที่ 10 นะครับก็เบี้ยเข้าตามปกติเป็นอัตราปกติไปและ 19 กันยาก็จะมีเงิน 100 ถึง 250 ที่เป็นเงินประจำงวดกันยาที่รัฐบาลจะเพิ่มให้นะครับก็จะเข้าเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้น ก็จะเข้าแบบนี้ครับก็คือทุกวันที่ 19 นะครับ 19 กรกฎาคมนี้เข้าเยอะหน่อยเพราะตกเบิก 4 เดือน 19 สิงหาก็เข้า 1 เดือน 19 กันยาก็เข้า 1 เดือนนะครับตามอัตราที่ผมแจ้งไว้ว่าใครได้เพิ่มเท่าไหร่ตามขั้นบันไดนี่คือสำหรับผู้สูงอายุทุกท่าน นะครับไม่จำเป็นต้องมีบัตรสวัสดิการนะครับทีนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องผู้สูงอายุแล้วนะครับ ที่หลายท่านไปสับสนกันก็คือสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการนะครับอันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้นะครับใครที่เป็นผู้สูงอายุด้วยมีบัตรสวัสดิการด้วยแน่นอนครับมีเงินพิเศษเข้าบัตรสวัสดิการให้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับซึ่งในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับปี 65 ก็มีการกลับมาจ่ายอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุอันนั้นสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแปลว่า ใครเป็นผู้สูงอายุก็ได้เบี้ยยังชีพตามปกติพร้อมกับเงินเพิ่มที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้แต่ถ้าว่าใครมีบัตรสวัสดิการด้วยก็จะได้2ต่อก็คือมาได้ในบัตรสวัสดิการด้วยก็คือทุกวันที่ 15 ของทุกเดือนจะมีเงินเข้าบัตรสวัสดิการเป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะครับเข้า 50 บาท 100 บาท 2 อัตราด้วยกัน ถ้าใครบัตรต้นเดือนซื้อของ 300 บาทจะมีเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุเข้าบัตรสวัสดิการ 100 บาทในวันที่ 15 ถ้าใครเงินต้นเดือนซื้อของ 200 บาทก็จะมีเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ 50 บาทเข้าบัตรสวัสดิการทุกวันที่ 15 เงินนี้เป็นเงินสดกดได้สะสมได้นะครับสำหรับบัตรสวัสดิการนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการนะครับก็เอาไปกดเงินสดก็ได้จากตู้ ATM กรุงไทยหรือจะไปซื้อของก็ได้ถ้าหากว่าแจ้งร้านค้าว่าจะใช้เงิน e-money ก้อนนี้นะครับนี่คือสำหรับผู้สูงอายุ ฉะนั้นก็จะมี 2 ส่วนนะครับผู้สูงอายุทุกท่านได้รับการเพิ่มเบี้ยยังชีพทั่วหน้านะครับชั่วคราว 6 เดือน แต่ถ้าใครมีบัตรสวัสดิการด้วยอันนั้นก็เป็นส่วนเฉพาะต่างหากอยู่แล้ว อันนั้นได้กันอยู่แล้วเดือนละ 50 บาท 100 บาทนะครับ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับของข่าวสารนะครับในช่วงนี้นะครับ ทีนี้ก็ต้องขอเน้นย้ำครับสำหรับบัตรสวัสดิการนะครับ คนที่มีบัตรสวัสดิการทุกคนนะครับทีนี้ไม่เกี่ยวกับผู้สูงอายุแล้วนะครับทีนี้เราพูดถึงผู้มีบัตรทุกคนเลยไม่ว่าจะสูงอายุหรือไม่สูงอายุบัตรสวัสดิการยังใช้ได้เรื่อยๆครับในเดือนนี้กรกฎาคมเงินเข้าตามปกติทุกรายการเดือนหน้าสิงหาคม เงินเข้าตามปกติทุกรายการจนถึงเดือนกันยายนเงินยังเข้าตามปกติทุกรายการเช่นเดียวกันและจะเป็นเดือนสุดท้ายที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังใช้ได้ นะครับย้อนกลับมาครับสิงหาคมเดือนหน้านี้นะครับจะเป็นการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกำหนดแล้วว่าเดือนสิงหาแต่ยังไม่กำหนดวันฉะนั้นเดือนสิงหาคมนี้รอวันที่นะครับว่าจะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเปิดเมื่อไหร่ คนเก่าก็ต้องไปลงด้วยนะครับที่มีบัตรอยู่แล้วคนใหม่ที่ยังไม่เคยมีก็มาสมัครด้วยในเดือนสิงหาคมฉะนั้นบัตรสวัสดิการยังใช้ไปเรื่อยๆถึงกันยาแต่สิงหาคนเก่าก็ต้องลงทะเบียนด้วยพร้อมกับคนใหม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวรอกำหนดวันอีกครั้งหนึ่งนะครับช่องทางการลงทะเบียนยังคล้ายๆรอบก่อนก็คือกรุงไทยธกส.ออมสินคลังจังหวัดที่ทำการอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครสำนักงานเมืองพัทยานะครับ จะมีช่องทางเว็บไซต์ด้วยแต่เฉพาะบางกลุ่มเดี๋ยวจะแจ้งเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งตอนนี้ยังไม่ต้องไปหาเว็บไซต์ยังไม่เปิดนะครับแล้วก็สำหรับผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียงจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปบริการให้ถึงที่นะครับอันนี้ก็เคยแจ้งไว้แล้วเดี๋ยวรอกำหนดการอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับนี่คือสำหรับภาพรวมของบัตรสวัสดิการและบัตรสวัสดิการก็เน้นย้ำครับใช้ได้ถึงเดือนกันยา เดี๋ยวตุลาจะเปลี่ยนไปใช้บัตรแบบใหม่ที่เป็นบัตรประชาชนอันนั้นคือก็ต้องมาคัดกรองกันว่าสิงหาที่ลงทะเบียนนี้ใครได้บ้างไม่ได้บ้างก็จะเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนทั้งหมดประมาณเดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นกำหนดการวันที่อย่างไรนะครับเรื่องหลักเกณฑ์ผมเคยแจ้งไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์เรื่องรายได้เรื่องเงินกู้เรื่องบัตรเครดิตเรื่องที่ดินนะครับก็จะ ยังไม่พูดซ้ำตอนนี้เนื่องจากว่าเคยแจ้งไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็ขอเน้นย้ำนะครับถ้าหากว่าใคร บัตรประชาชนนะครับยังเป็นบัตรรุ่นเก่าหรือเป็นบัตรที่ชำรุดสามารถที่จะไปเปลี่ยนบัตรใหม่ได้เพื่อรองรับต้องใช้ตั้งแต่ขั้นตอนการลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวถ้าหากว่าได้รับสิทธิ์ก็ต้องใช้บัตรประชาชนนี้แทนบัตรสวัสดิการฉะนั้น จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่บัตรประชาชนของท่านจะต้องเป็นบัตรที่ใช้งานได้แล้วก็ไม่ชำรุดนั่นเองนะครับสามารถที่จะเตรียมตัวล่วงหน้าได้ในช่วงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหลังจากนี้ไปถ้าหากว่ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ